แม่ก่อนที่จะเข้าหาน้อง แม่จะต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ Social Distancing การเรียนออนไลน์ เพื่อช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 มีประโยชน์สำหรับเด็กๆนะคะ
ต่อไปข้อที่ 5 นะคะข้อ
แม่จะคิดมาก น้องหายใจเหนื่อยๆ แม่จะพาน้องไปโรงพยาบาลแป๊บนึงนะคะ
ที่น้องไปโรงพยาบาล น้องไม่ได้เป็นโควิดนะคะ น้องเป็นแค่หลอดลมอักเสบ คำถามก็คือ ทำไมน้องถึงป่วยบ่อยสมมติฐานข้อที่ 1 เชื้อโรคมาจากพี่ๆ ฉะนั้นน้องๆจ๋า ต้องใช้แอลกอฮอล์นะจ๊ะ ล้างมือก่อน ถู ถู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  สมมติฐานข้อที่ 2 เชื้อมาจากขวดนม เรามาดูกันดีกว่า โอ้โห ขวดนมบ้านเรามีการอบฆ่าเชื้อแสง UV แปลว่าขวดนมของเราไม่มีเชื้อโรคนะ ไปกันต่อเลยฐานข้อที่ 3 เชื้อโรคมาจากฝุ่น PM 2.5 มาดูซิว่าบ้านเรามีฝุ่น PM 2.5 ไหม ว้าว เครื่องฟอกอากาศของเราอยู่สีเขียว อยู่ในระดับปลอดภัย สรุปผลการทดลองจากสมมติฐานข้อที่ 1 เชื้อโรคมาจากพี่ๆ เราเลยได้คิดสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมา นี่ไง สิ่งที่เราประดิษฐ์ ที่กดเจลล้างมือแบบเท้าเหยียบ สามารถลดการสัมผัสที่มือได้ นี่คือส่วนประกอบของฐานนะคะ เราจะมาประกอบฐานกันเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลย ประกอบขึ้นไปปึ๊บชึบ ส่วนตรงนี้นะคะ อีกข้างก็ส่วนตรงนี้ ชิ้นสุดท้ายนะคะ คือที่ใส่เจลล้างมือ เราจะมาใส่แบบนี้ค่ะ นี่ไงคะ เราจะมาใส่เจลล้างมือกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ